นะครับ สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำการยกเลิกไปรษณีย์แฟลชนะครับ ที่เราเรียกเขาเรียกว่า booking นะครับหรือว่าเรียก courier เข้ามารับถึงหน้าบ้าน โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเรา กรอกผิดนะครับกรอกข้อมูลผิด หรือว่าใส่ที่อยู่ผิด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดเราจะยกเลิกอย่างไรนะครับ นี่คือการยกเลิกนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็ไปที่แอปเหมือนเดิมนะครับ ไปที่แอป พอไปที่แอปเสร็จนะครับ แอปก็จะวิ่งมา ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ประวัติการส่งเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็นประวัติการส่งวัสดุปัญหาการจัดวัสดุ อันนี้คือรายงานปัญหานะครับ เราให้เราเข้าไปที่ประวัติการส่งนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับ เมื่อเข้าไปที่ประวัติการส่ง มันก็จะมีว่าผมตอนนี้ ผมส่งพัสดุอยู่2 ชิ้นนะครับ2ชิ้นเนี่ย2ชิ้นนะครับ พวกอื่นเขารับไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูเราก็จะเห็นนะครับ เราจะทำการแก้ไข นะฮะนี่แก้ไขเนี่ย มันมีอยู่2อย่างนะครับ มันมีอยู่2อย่าง ถ้าเราจะแก้ไขก็ให้เราติ๊กเข้าไปที่แก้ไขนะครับ มันก็จะ ทำการแก้ไข เราทำการแก้ไขข้อมูลได้นะครับ เช่น คุณนี้นะครับ เราจะแก้ไข ตรงไหนก็ให้เราติ๊กนะครับ จะติ๊กแก้ไขสินค้าหรือว่าจะติ๊กแก้ไข พัสดุอะไรยังไงนะครับ ให้เราติ๊กได้เลยนะครับ เช่นถ้าเราจะ ทำการยกเลิกเลยนะครับ ผมตอนนี้ผมจะไม่ทำคลิปแก้ไขนะครับ ถ้าเราจะแก้ไข คุณจะแก้ไขอะไรก็แก้ไขได้ตรงนี้นะครับถ้าแก้ไขก็แก้ไขแบบนี้เลยนะครับ นี่คุณก็ใส่ชื่อเข้าไปใหม่นะครับ คุณอะไรครับโสภาก็โสภาไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าสำเร็จ อันนี้ก็คือจบแล้วครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะยกเลิกหรือว่าจะลบนะครับ ก็กดง่ายๆตรงนี้เลยครับ ลบเลยครับ ลบรายการพัสดุลบครับ หรือมายกเลิกตรงนี้เลยก็ได้ฮะทีเดียวหมดไปเลย เปลี่ยนใจ นะครับ ข้อมูลเนี่ยคือว่าถ้าเรากดอะไรไปก็ได้นะครับ ข้อมูลไม่ถูกต้องหรืออะไรเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่บริษัทใหญ่นะครับ เขาจะ เป็นการถ้าเรายกเลิก เราต้องมีเหตุผลที่จะยกเลิกนะครับ คือพัสดุไม่มารับหรืออะไรนะครับ แต่ที่นี้ผมจะยกเลิกคือข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ เราจะยกเลิกข้อมูลไม่ถูกต้องยืนยันนะครับ อย่างนี้แค่นี้นะครับ ก็พัสดุถูกยกเลิกหมดแล้วฮะ ทีนี้เราก็จะทำการกรอกใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำอย่าให้มันผิดพลาดนะครับ ถ้าว่าผิดพลาดแล้วทำให้ยุ่งยาก นะครับ ในการจะยกเลิกหรือแก้ไขก็ดีนะครับทำให้เสียเวลาด้วย ครับผมโอเคนะครับสำหรับการยกเลิกพัสดุหรือการแก้ไขพัสดุก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ท่านใดไม่เข้าใจนะครับ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาถามข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะรอตอบ FC อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ